เปิดบ้านที่อเมริกาที่หนิง ตีรกูลวัย 74 ปี ให้เป็นของขวัญกับภรรยาทำใจไม่ได้ต้องไปต่างประเทศและอาหนิงที่ซื้อบ้านและ ที่อเมริกาให้กับภรรยา น้อยคนอาจจะหนักที่อายุ 72 71 ปีแล้วก็ยังดูดีและมีเส้นทางเสมอยิ่งแก่ยิ่งหล่อและ สถานที่ได้ตลอดก็นี้ก็คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในโลกนี้โซเชียลและหากอยากจะรู้เรื่องราวกับพระเอกเก่ารุ่นวิสนิทนั้นกับภรรยาหรืออาหนิงอย่างไร มาไม่ขาดสาย พอเข้าไปดูและเห็นแค่ผมก็จำได้ว่าหนิงนั้นได้ซื้อบ้านที่อเมริกาไว้ให้กับของขวัญกับภรรยาด้วยแต่เมื่อภรรยาไม่อยู่แล้วชีวิตก็เหนื่อยเหมือนหมดแล้วชีวิตก็หมดแล้วไม่ที่ไหนก็ไม่ได้เห็นเขาอยู่ในความคิดและตลอดเวลาเห็นได้แค่ที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกับเขาด้วย และร้องไห้เคยไปด้วยกันและนอนที่ไหนไปกินข้าวที่กิน